เฮ็ดเพจ เฟซบุ๊ค กับเฮ็ด YouTube อันใดดีกว่ากันสำหรับคนที่เริ่มใหม่ๆหวังสร้างรายได้จากออนไลน์ถ้าบ่มีพื้นฐานจาก YouTube เลย จั่งใดเราก็เล่น เฟซบุ๊ก กันอยู่แล้วพี่น้องเพียงแต่ลงคลิปให้สม่ำเสมอบ่ว่าคลิปยาวคลิปสั้น การเข้าถึงใน เฟซบุ๊ก สิดีกว่าอยู่ใน YouTube ถ้า YouTube มันเป็นเรื่องเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถ้าเราเฮ็ดเรื่องใดก็ต้องเฮ็ดเรื่องนั้น สายบันเทิงก็คือบันเทิง สายทำมาหากินก็คือทำมาหากิน สายความรู้ก็คือความรู้ YouTube ถ้าเราเฮ็ดคอนเทนต์เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว ไปเปลี่ยนคอนเทนต์จากยอดวิวที่เคยได้หลายๆยอดวิวสิวูบลงมาทันทีพี่น้อง เงื่อนไขการสร้างรายได้จาก YouTube ก็ต้องมีคนติดตาม หนึ่งพัน คน มีชั่วโมงในการรับชมอยู่ที่ สี่พัน ชั่วโมง แล้วก็มีกฎมีเกณฑ์คือกันกับใน เฟซบุ๊ก การก๊อปคลิปคนอื่นมาลงบ่ได้สร้างคลิปเองสร้างคอนเทนต์เอง ก็สิโดนข้อหาความเป็นต้นฉบับน้อยกันกับใน เฟซบุ๊ก หรือกฎชุมชนของ YouTube ก็มีคือกันความรุนแรง ยาเสพติด อาวุธปืน สิบแปด บวก อันนี้ทาง YouTube เคร่งครัดแรงพี่น้อง คือกันกับทุกแพลตฟอร์ม แต่คนที่เฮ็ด เฟซบุ๊ก อยู่ตอนนี้ หวังสิมีรายได้จาก เฟซบุ๊ก ก็บ่มีข้อห้ามในการเอาคลิปที่เราเฮ็ดเทื่อเดียวไปลงเทิง เฟซบุ๊ก เทิง YouTube สามารถลงได้ทั้งสองช่องทาง แต่ถ้านับรายได้จากคลิปสั้นใน เฟซบุ๊ก หรือเราเอิ้นว่าคลิปเรีล ถ้าใน YouTube เขาเอิ้นว่าคลิปช็อต เฟซบุ๊ก สิดันคลิปดีกว่า YouTube มีรายได้จากยอดโฆษณาหลายกว่า ถ้ายอดโฆษณาจากคลิปช็อตอยู่ใน YouTube รายได้มันน้อยพี่น้อง แต่ก็มีรายได้คือกัน จากประสบการณ์ที่เคยเฮ็ด YouTube มาก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮ็ดทั้งสองช่องทางหั้นล่ะ ทั้งบ่ว่าทาง YouTube หรือ เฟซบุ๊ก